เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมในวันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปใส่โค้ดรับไอเทมฟรีสุดน่ารักอีกแล้วนะครับผมและก็ต้องบอกก่อนเลยว่าของฟรีในคลิปวิดีโอนี้น่ารักมากๆนะครับผมนะคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับหลังจากดูคลิปเสร็จแล้วนะครับรีบๆไปใส่โค้ดรับไอเทมฟรีอันนี้กันด้วยนะครับไม่งั้นโค้ดมันจะหมดอายุก่อนนะครับผมนะโอเคถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วครับก่อนจะไปรับชมคลิปนั้นผมขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับหากกดไลค์แล้วเราไปชมกันเลยครับ สำหรับวิธีการใส่โค้ดรับไอเทมฟรีในคลิปวิดีโอนี้ง่ายมากๆเลยนะครับเพียงแค่ทุกคนเข้ามาที่หน้าเกมแบบนี้หลังจากนั้นนะครับกดไปที่จุด3จุดข้างล่างมุมขวานะครับผม หลังจากนั้นเลื่อนลงมานะครับคุณผู้ชมจะเจอคำว่า Help นะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับและหลังจากนั้นนะครับให้ทุกคนเลื่อนลงมาสุดเลย เราจะเจอคำว่า how to redeem toy and vision toy code นะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาสุดเลยครับทุกคน เราจะเจอคำว่า how do I redeem a promote code นะครับตรงนี้กดเข้าไปได้เลยนะครับ เลื่อนลงมาครับข้อ2นะครับ go to the promote code นะครับกดเข้าไปครับ เราก็จะถูกวับมาที่หน้าเว็บไซต์ของ Roblox นะครับหลังจากนั้นให้ทุกคนทำการล็อกอินตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับหลังจากที่คุณผู้ชมทำการล็อกอินเสร็จแล้วเนี่ยสามารถพิมพ์โค้ดตามผมได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาใส่โค้ดกันเลย หลังจากพิมพ์โค้ดเสร็จแล้วทุกคนก็กด redeem ไปนะครับก็จะขึ้นเครื่องหมายถูกแบบนี้มานะครับแล้วก็จะบอกว่า Promocode successfully นะครับผมนั่นหมายความว่าเราทำการใส่โค้ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ถูกต้องด้วยนะครับถ้าเราพิมพ์ผิดเนี่ยครับทุกคนครับมันจะเป็นเครื่องหมาย dislike นะครับผมเป็นสีแดงนะโอเคทีนี้เราก็กลับไปดูที่กระเป๋าของเราครับว่าไอเทมที่เราได้มาเนี่ยมันน่ารักขนาดไหนและเข้ากระเป๋าเราแล้วหรือยังนะครับ นี่ครับทุกคนไอเทมที่เราได้มาครับว้าว น่ารักอ่ะเป็นหมวก candy สุดน่ารักนะครับอุ้ยผมชอบมากเลยนะฮะ <laughs> และมีลูกเชอรี่อยู่ตรงนี้ด้วยว้าว candy รสเชอรี่เอ้ยเท่ดีนะฮะของฟรีอันนี้น่ารักมากคุณผู้ชมครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ครับรีบๆมาใส่โค้ดรับไอเทมชิ้นนี้กันด้วยนะก่อนที่จะหมดอายุนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับของฟรีในคลิปวิดีโอนี้ถูกใจเพื่อนๆกันหรือเปล่าครับและถ้าหากทุกคนชื่นชอบยังไงเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับผมและที่สำคัญเลยครับอย่าลืมเข้ามารับกันด้วยนะครับส่วนคลิปวิดีโอนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊าย